ข้อนะครับข้อที่หนึ่งนะเขาบอกให้หายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจเข้าออกลึกๆนะทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงลูกตาเรา
หายใจลึกอืม
อืม
ข้อที่สองข้อที่สองเขาบอกว่าให้ฝึกนั่งสมาธินะเห็นภาพนึกถึงภาพเห็นชัดๆอ่ะ
อืม
ตาเราจะได้เห็นชัดๆภาพสวยๆข้อที่สามนะข้อที่สามบอกว่า
ภาพสวย
อย่าออกกำลังกายในห้องแอร์
อืม
นะเพราะห้องแอร์เนี่ยมันทำลายมันทำลายดวงตาเรา
ๆอืม
อืม
นะ ให้ออกกำลังกายกลางแจ้งอะไรเงี้ย นะข้อที่สี่ให้บริหารลูกตา ก็เรียกว่าเอานิ้วเคาะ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 
อ๋
อ๋อ
เคาะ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 
อืม
อ
เคาะอย่างนี้บริหารลูกตาไม่ใช่บี้ไม่ใช่กระยี่อย่างนี้เคาะเคาะ
นี่บี้เลย <laughs> นี่แบบอุ้ย
บริหารลูกตา
สุดๆเลย
นะ เอ่อข้อที่ห้าก็เรียกว่าเขาให้วิดเพิ่มดวงตาเขาให้ใช้ผ้า
วิทย์ยังไงอ่ะวิทย์ยังไง
วิธีวิทย์นะก็เอาผ้าชุบน้ำอุ่นเอามาแปะไว้ นะแล้วก็เอาลืมตาขึ้นลืมตาลงปิดปิดตานะแล้วก็ลืมตาขึ้นลืมตาลงนะหกครั้ง
อ๋อ
ไปซ้ายไปขวาทีละข้างละหกครั้งนะอันนี้วิดพื้นดวงตา
อ่า
ข้ออะไรละ
ทำให้ตาแข็งแรงข้อที่ห้าวิดพื้นดวงตา
ข้อสุดท้าย
ครับ
ให้ให้เดินอย่าเดินหลังโกงให้เดินตัวตรง
อ้าวเกี่ยวด้วยเหรอ
เกี่ยวด้วยถ้าคุณหลังโกงตาคุณจะ สายตาคุณจะแย่ลง
อ๋อ
อืม
เดินตัวตรงเดินตรง
อืม อืม
ดวงตาเราจะเสถียรหน่อย
ครับ
นะจะเห็นภาพชัด ดีขึ้น
เอากงเดินหน้ามันจะทิ้ว
เอ่อหกข้อจำไว้ ถ้าอยากสนใจไปอ่านหนังสือนะ นะหนังสืออ่ะมีมีเขียนไว้
อ่า
นะเป็นหนังสือของญี่ปุ่นมันก็เขียนมา
อ๋อ
ทำให้สายตาคุณดีขึ้น
อืม
ครับขอบคุณครับอาจารย์
จัน